And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed.
ฮัลโหลทุกคน มายมายณิฐานะคะ คลิปนี้เราจะพามาแต่งหน้าลุคนี้กันค่ะ เป็นลุคที่มายแบบ represent มากๆ เพราะว่าเป็นลุคที่ถูกและดีนะคะ แล้วก็ได้ความแบบหน้า glow ๆฉ่ำๆนิดนึง แต่ว่าไม่มันเลยนะ และก็มีความแบบเกาหลีมากๆนะคะ คลิปนี้นะคะมายมากับแบรนด์ in two it นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มายใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ถูกและดีนะทุกคน ซึ่งทาง in two it นะคะเขาก็ได้ออกไลน์ product ตัวใหม่นะคะ แบบน่าลองมากๆนะคะ ก็คือ HYA-CICA The Series นะคะ ซึ่งเป็น Product ที่จะช่วยในเรื่องของผิวที่แบบบอบบาง แพ้ง่ายระคายเคืองนะคะ ที่เขาจะช่วยแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวแบบว่าไม่ระคายเคืองไม่แพ้ง่ายนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เราใส่แมสตลอดเวลาใช่ไหมคะ ก็บางคนอาจจะแบบว่าสิวขึ้นผดขึ้นหรือว่ามีการระคายเคืองต่างๆนะ ที่แบบว่าทำให้ผิวหน้าเราพังได้นะคะ ก็เลยแบบมีไลน์ product นี้ขึ้นมานะคะ ก็คือ HYA-CICA The Series นะ เพื่อที่จะตอบโจทย์ปัญหาที่แบบตอนนี้แบบทุกคนหรือว่าหลายๆ คนกำลังเป็นอยู่นะคะ ข้อนี้นะคะจะช่วยทั้งแบบบำรุงหน้าเราไปด้วย แล้วก็ทำให้ผิวเราสวยไปด้วยนะคะ พร้อมๆกันเลยนะ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ เราจะฉีดเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ จะเป็น in two it Skin HYA-CICA My Skin Mist นะ ตัวนี้มายจะฉีดเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อนนะ จะบอกว่าสเปรย์ตัวนี้แบบละอองเขาเล็กมากนะคะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยละอองเล็กมาก สเปรย์ตัวนี้เหมาะกับคนที่ผิวแห้งนะ ใครต้องการที่จะแบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อนแต่งหน้าเงี้ย แนะนำมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะฉีดให้ทั่วหน้าเลย ซึ่งตัวนี้มายบอกก่อนนะคะ เขาเป็นไฮยาเข้มข้นนะ จะทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้นเด้งนุ่มฟูนะคะ ใครผิวแห้งแนะนำเลยจริงๆนะ อันนี้บอกตรงๆว่าผิวแห้งคือแนะนำมากๆค่ะ เพราะว่าหน้ามันจะชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดได้ดีมากขึ้นนะ ดีค่ะตัวนี้ชอบมาก ก่อนแต่งหน้านะทุกคนเราต้องลงครีมกันแดดก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นกันแดดเซรั่มที่มายใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ in two it Expert Protection Serum นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถกัน ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้นะคะ แล้วก็มีค่ากันแดดถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะ แล้วตัวนี้เขาเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เขาไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เหมาะกับคนที่แบบว่าแพ้ง่ายหรือว่าระคายเคืองง่ายนะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เราก็จะมาลงที่หน้าเลยตัวนี้นะคะเนื้อเขาแบบบางเบามากๆนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวมายจะทาให้ดู ด้วยความที่แบบว่าเนื้อเขาบางเบานะ สามารถทาแบบได้เยอะๆเลยนะคะ แบบมากกว่าหนึ่งข้อมือเลยนะ ที่แบบว่าเขาให้ทากันแดดประมาณแบบหนึ่งข้อมือนี่คือแบบสามารถทำได้เลยนะ แล้วก็เนื้อเขานะคะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็ซึมง่ายมากๆ เนี่ยทุกคน มายเพิ่งทาลงไปนี่ก็คือซึมเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็กลิ่นกันแดดเขาจะเป็น Essential Oil นะ จะมีความแบบผ่อนคลายด้วยนะคะ ก็คือดีมาก กันแดดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้นกันต่อ ตัวนี้มายอยากมาแนะนำมากๆ เพราะว่าแบบว่าได้ลองใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกแบบชอบเลยนะคะ แล้วก็คือถูกและดีจริงๆนะ อันนี้ก็จะเป็นรองพื้นของ in two it นะคะ เป็นตัว in two it Face Base Smooth Powder Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็มาด้วยกัน สาม เบอร์นะคะ แล้วก็มีเนื้อเป็น liquid to powder นะคะ ก็คือตอนแรกเขาจะเป็นเนื้อแบบน้ำๆก่อน พอเขาเซ็ตตัวเขาจะเป็นแป้งนะ คือมันดีมากๆ เพราะว่ามันเหมาะกับช่วงนี้ที่เป็นแบบเราต้องใส่แมสตลอดเวลา คือใครที่อยากได้ลุคธรรมชาติเผยผิวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมาะมากๆเลย แล้วตัวนี้นะคะสามารถกันแสงสีฟ้าได้ด้วย ก็คือแสงสีฟ้ามันจะทำให้หน้าเราหมองคล้ำแล้วก็เป็นริ้วรอยจุดด่างดำใช่ไหม คือตัวนี้แบบสามารถกันได้นะคะ ใครที่แบบทำงานหน้าจอคอมบ่อยๆนะคะ เจอแสงสีฟ้าบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็คือแบบแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วย คือ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ก็คือคุ้มมากทุกคน คือมายชอบมาก เดี๋ยวเราจะมาลองสามสีที่หน้าให้ดูเลยนะคะ ว่าเขาแตกต่างกันยังไงเนาะ อันนี้สีแรกนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้ หนึ่งศูนย์สอง นะคะ อันนี้ หนึ่งศูนย์สาม นะคะ สีที่มายเลือกใช้ก็จะเป็นเบอร์สองนะคะ เขาจะมีความแบบสว่างกว่าผิวมายนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลย
รองพื้นตัวนี้นะคะ ราคาเพียง สองร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น
จะเกลี่ยใกล้ๆให้ดูนะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้นะคะ เขาจะมีความปกปิดแบบ light to medium นะ คือเขาจะไม่ได้ปกปิดแน่นขนาดนั้นนะ ยังให้ความแบบเผยผิวอยู่นะคะ ถ้าใครแบบว่าชอบแบบปกปิดแน่นๆ อาจจะแบบว่าต้อง build up อีกชั้นหนึ่งนะทุกคน นี่เขาก็จะปกปิดได้ดีมากขึ้นนะคะ ตัวนี้คือถ้า build เขาขึ้นอ่ะ เขาจะไม่แบบว่าทำให้หน้าเราหนานะคะ ก็ยังจะแบบบางเบาแล้วก็ดูธรรมชาติอยู่นะ แล้วก็ finish คือเขามีความแบบ matte แต่ว่าไม่ matte มากจนเกินไปนะคะ ก็คือดีมากๆเลย ลงผิวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมายจะฉีดเซตตัวนี้อีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่าให้หน้าเราแบบชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็รองพื้นอะไรเงี้ยมันจะติดทนมากขึ้นนะ ต่อไปเราก็จะมา finish ผิวกัน ซึ่งมายจะใช้เป็นของ in two it Light Fit Pack Two Way Powder นะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะ ด้วยความที่เขาเป็นแป้งแบบนี้นะคะ นี่เขาจะทำให้ผิวเราอะดูละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญคือเขากันน้ำด้วยนะ ใครที่แบบว่าเอ่อหน้าแบบว่าเหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ยก็สามารถกันได้นะ ช่วยได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้มีให้เลือกสามสีนะคะ เดี๋ยวมายจะสวอตที่หน้าตรงเดิมให้ดูนะว่า มายเหมาะกับสีไหนนะคะสีที่เราเลือกก็น่าจะเป็นสีที่สองเนาะ เราก็ใช้สีที่สองแหละลงทั่วหน้าของเราเลย นี่นะคะมันก็จะมีความเนียนความละมุนขึ้นนะ
ตัวนี้เป็นแป้ง balance ผิวนะคะ ก็คือจะไม่ทำให้หน้าเราเป็นขุยนะ
นี่คือผิวที่ได้จากการลงแป้งนะคะ แต่ว่าเราจะมาฉีดสเปรย์น้ำแร่อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อที่จะให้แบบว่าเซตผิวให้มีความแบบฉ่ำๆนิดนึง แล้วก็เขาจะช่วยทำให้หน้าเราแบบว่าติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะ นี่คือ finish ผิวที่ได้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าผิวดูดีขึ้นมาก แล้วก็ผิวดูสวยขึ้นมากนะคะ แบบนี้เลย ที่แบบว่าผิวบอบบางหรือว่าแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าแบบระคายเคืองง่ายอะไรเงี้ย มาแนะนำเลยนะคะ Hya Cica ของ in two it คือแบบปังจริง แล้วคือ packaging เขาเปลี่ยนใหม่นะคะ มีความแบบมินิมอลขึ้นนะ คือแบบน่ารักมาก แล้วก็ได้ผิวที่แบบดีมาก ต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้วกันต่อเลย ซึ่งมาจะใช้เป็นของ in two it นะคะ อันนี้จะเป็น in two it Waterproof Eyebrow Color นะคะ นี่เป็น ศูนย์หนึ่ง นะคะทุกคน เราก็ใช้ตัวนี้แหละทั้ง contour จมูกนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วด้วย มายก็จะใช้สีแรกสีนี้นะคะ ในการแบบ contour จมูกเนาะ ให้แบบว่ามีดั้งมากขึ้นนะคะ ลุคนี้เราจะมาแบบว่าถูกและดีแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็ใช้สีที่สองนะคะ กับสีแรกนะผสมกันในการเขียนคิ้วของเรานะ ซึ่งคิ้วเราลุคนี้มาจะมาในแบบว่าลุคที่ค่อนข้างธรรมชาตินะ เราจะไม่เขียนคิ้วหนาจนเกินไปนะคะ นี่เราก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ ไม้วิงหางออกมานิดนึงนะคะ แบบนี้ ต่อไปเราก็ใช้ลิปตัวนี้นะคะ เป็นการแต่งเติมสีบนหน้าของเราทั้งหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาแบบคุมโทนแบบ monotone กันนะ ซึ่งเราจะทาทั้งแก้มตาปากเลยนะคะ เป็นลิปรุ่น in two it Blooming Matte Lipstick นะคะ สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ แบบเติมสีทั่วหน้าของเราเลย เดี๋ยวเราจะสวอชสีให้ดูแบบนิดนึงนะคะ ว่าสีที่มายเลือกมาจะเป็นประมาณไหน นี่ จะแดงอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าเชื่อไหมว่ามัน work เราก็ใช้สีตรงนี้แหละในการเติมสีที่ตาของเรานะคะ
เติม อีกข้างหนึ่ง
แล้วก็เติมปากนิดนึงนะคะ แล้วก็สีที่แบบเราเพิ่งแบบแตะมานะคะ มาแตะที่มือ แล้วก็มาเป็นที่นิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยแตะที่แก้มนะ แบบเบาๆนะคะ นี่เราก็จะได้แก้มแบบว่าสีแบบแดงๆหน่อยนะ ก็คือคุมโทนทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มลิปสติกนะคะ ให้สีมันมีความเข้มขึ้นแบบ ombre นะคะ แบบนี้ มาสคาร่าที่ใช้ก็จะเป็นของ in two it รุ่นนี้นะคะ จะเป็น Lash Defy Mascara นะคะ เราจะมาปัดขนตาให้แบบว่ามีความแบบยาวมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือจากการที่เราปัดมาสคาร่าเราจะมาปัดคิ้วต่อนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคิ้วมาจะเป็นคิ้วที่สีเข้มนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขียนคิ้วมามาเลือกสีค่อนข้างอ่อนอ่ะ มันก็เลยจะปัดให้แบบว่า blend ให้มันเข้าๆกันเนาะ มาสคาร่าตัวนี้เขามีแบบไฟเบอร์นะคะทุกคนมันจะทำให้แบบว่าขนตาเราแบบดูยาวขึ้นนะ แล้วก็เอามาสคาร่าที่เหลือนะคะที่เราปัดไปแบบจนหมดแล้วนะมา ละเลงคิ้วของเรานะคะ มาเพิ่งเห็นว่าไมค์เขียนคิ้วแหว่งนะคะ มายก็เลยจะมาเติมฝุ่นเขาอีกเพิ่มอีกนะคะ ลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ลุคประมาณนี้นะ แต่ว่าเราจะปิดจบด้วย in two it HYA-CICA My Skin Mist เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะฉีดให้ทั่วหน้าของเราเลย เพื่อที่จะให้หน้าเราดูมีความ glow นิดนึงนะทุกคน ลุคนี้ก็จะมีความแบบผิวดี แล้วก็มีความแบบ monotone นะคะ แล้วก็เครื่องสำอางแบบประหยัดมากๆเลย มาใช้แบบน้อยชิ้นมากๆนะคะ นั่นแหละลุคนี้ทุกคนให้กี่คะแนนกันคะ ซึ่งมายบอกเลยว่าชอบลุคนี้มาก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 นะคะ ก็ถ้าใครลองแต่งตามกันหรือว่าไปซื้อเครื่องสำอางแบบมายนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มายด้วยนะคะ คลิปนี้มายก็ไปละค่ะทุกคน บาย